นุ้ยเด็กสาวที่กำลังเบื่อนายกับชีวิตตอนนี้เธอเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นแต่ด้วยความเกเร ت, ทำให้เธอหยุดเรียนบ่อยวันวันก็อยู่แต่ในห้องหาอะไรทำแก้เบื่อไปวันวันนุ้ยนอนดึกเสมอ วันหนึ่งเวลาประมาณตีสองขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นเกมแก้เบื่ออยู่นั้นก็เกิดหิวอยากกินขนมขึ้นมาทันใดนั้นนุ้ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่คุ้นหูเอ๊ะเสียงรถไอซิมนี่รถไอซิมอะไรมาขายตอนนี้นี่ตีสองแล้วนี่นะลงไปดูหน่อยดีฝ่านุ้ยลงไปหน้าบ้าน สายตามองไปตามเสียงแล้วเธอก็เห็นรถขายไอติมคันหนึ่งค่อยๆเคลื่อนมาในความมืดกำลังจะผ่านมายัางหน้าบ้านของเธอคนขายไอติมเป็นยายหน้าตาประหลาดแต่งชุดแปลกๆดูหลอนแถมยังมีแมวดำนั่งซ้อนท้ายมาอีกด้วยนุ้ยรู้สึกแปลก,ปลกเลยยืนมองอยู่เฉยๆจนรถไอติมคันนั้นมาจอดที่ตรงหน้า แล้วยายคนขายไอติมสุดประหลาดก็พูดขึ้นมาว่าซื้อไอติมไหมจ๊ะซื้อไอติมลุ้นรับโชคด้วยนะในไม้ไอติมไม่ว่าจะเขียนอะไรหนูก็จะได้สิ่งนั้นเอ๊ะได้รับรางวัลด้วยหรอคะแล้วไอติมกี่บาทนะแท่งละสิบบาทเท่านั้นเองหนูซื้อไหมจ๊ะเออเอาสิคะแล้วนุ้ยก็ไปเลือกไอติมในถังมีไอติมมากมายหลากสีสัน หนุยก้มลงเลือกไอติมที่ตัวเองอยากกินพอกินหมดในไม้ไอติมก็จะมีข้อความเขียนไว้ไม่ว่ามันจะเขียนอะไรหนูก็จะได้รางวัลตามนั้นนะจ๊ะก็ดีนะอย่างน้อยก็เหมือนกับได้จับฉลากด้วยได้กินไอติมด้วยกำลังอยากกินหนอมอยู่พอดีเลยห <c oughs> นุ่มถือไอติมสองแท่งแล้วกำลังหันเข้าบ้านแต่แล้วเธอก็คิดขึ้นมาได้ <c oughs> อ้าวลืมไปแล้วถ้าได้รางวัลเราจะไปเอาที่ไหนล่ะยาย แต่เมื่อนุ้ยหันกลับไปมองที่ถนนก็ไม่พบยายคนนั้นและรถขายไอติมคันนั้นแล้วโหไรหวะสงสัยจะโดนหลอกแล้วแบบเนี้ถึงถูกรางวัลไปก็เท่านั้นนะ่ะจะไปขึ้นรางวัลกับใครล่ะมีหน้าโดนคนแก่หลอกง่ายๆเลยเราอ๋อกินไอติมดีกว่าเอ๊ะอร่อยดีนี่นะแหมเสียดายมาขายกลางคืนถ้ามาขายกลางวันนะจะได้กินแก้ร้อนซะหน่อย นุ้ยกินไอติมจนหมดไม้แรกจนพบข้อความเขียนไว้บนไม้ไอติมว่าแหวนทองอ๋อไม้สะบัดกินไอติมสิบบาทแจกแหวนทองว่าละยายแก่ลวงโลกอืมเข้าบ้านนอนดีกว่าแต่ขณะที่กำลังก้าวเข้าบ้านนั่นเองหนุ้ยก็เดินไปเตะเข้ากับสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้นแหวนทองมันคือแหวนทองตามที่ไม้ไอติมเขียนไว้เป๊ะเลย เอ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยไม่รู้ละขอเก็บไว้ก่อนละแล้วไมอติมไม้ที่สองละหนุยรีบกินไอติมไม้ที่สองทันทีกินจนหมดเจอข้อความบนไม้เขียนว่าเงิน1นึร้อยบาทเงินหนึ่งร้อยงั้นหรอเอ๋ยังไงนะแล้วจะได้เมื่อไหอไร่ละเนี่ยวันนั้นหนุยเข้านอนด้วยความประหลาดใจในใจก็คิดถึงเรื่องที่ตัวเองเพิ่งเจอมา มันหลาดจริงๆเลยอ่ะที่ไห้ตีมเขียนว่าแหวนทองเราก็จะแหวนทองจะบังเอิญหรือเปล่านะแต่ยังไงยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะแล้วเงินหนึ่งร้อยบาทนี้จะได้ตอนไหนนะหนุ้ยนอนคิดไปเรื่อยจนกระทั่งหลับไป วันรุ่งขึ้นนุ้ยตื่นสายตามเคยเมื่อลงไปชั้นล่างพบกับพ่อเธอนั่งอยู่พ่อเธอจึงเอ่ยทักเธอเอ้าวนุย้ยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอลูกอ๋อเออคือวันนี้ไม่ค่อยสบายอะพ่อนุ้ยอ้างไปแบบนั้นปกติแล้วพ่อเธอจะกลับดึกเป็นประจำจึงไม่ค่อยรู้เรื่องที่เธอชอบหยุดเรียนบ่อยๆวันนี้บังเอิญพ่อหยุดงานเธอก็เลยโกหกไป เออพ่อเมื่อวานหนูเจอแหวนด้วยแหละแหวนทงองอะเจอที่ไหนล่ะหน้าบ้านเราเนี่ยพ่อเออแปลกจังใครมาทำตกไว้นาะเมื่อนุ้ยและพ่อเดินออกไปหน้าบ้านก็พบพี่สาวข้างบ้านกำลังก้มกมเงยๆหาอะไรบางอย่างตามพื้นด้วยสีหน้าร้อนใจอา้าวน้องหมวยหาอะไรอยู่เล้ แหวนนะคะแหวนเมื่อวานที่หมวยล้างรถหน้าบ้านแล้วยังไงก็ไม่รู้แหวนมันหลุดหายไปอะคะ่ะแหวนอะไรเหรอแหวนทองอะคะ่ะที่หมวยใส่ประจําไงพี่เคยเห็นเปล่าจําได้ใช่ไหมคะอ๋องั้นก็คงใช่แล้วละ่ะเอาหนุยเอาออกไม่ให้พี่เขาดูสิวงนี้เหรอคะเฮ้ยใช่แล้วไปเจอได้ยังไงคะเนี่ยดีใจจังเลยย่านึกว่าหายไปแล้วนะเนี่ยหนุยมันเจอหล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่รู้ของใครก็เลยเก็บเอาไว้มีโชคดีนะที่ยังไม่หายนะ่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบใจมากนะนุย้ยอันนี้จ้ะพี่ให้ค่าขนมนะหมวยยื่นเงินหนึ่งร้บาทให้นุ้ยเป็นรางวัลเง,ง,งิน100บาทเมื่อกินข้าวเสร็จกลับเข้าห้องนุ้ยหน้าตาบอกบุญไม่รับได้ร้อยหนึ่งจริงๆด้วยแต่ว่าเสียแหวนทองไปอะไรวะไม่คุ้มเลยจริงๆ และแล้ว,ลวรถไอติมที่เธอรอคอยก็มาถึงพร้อมกับยายคนเดิมกับรอยยิ้มสุดจะพิลึกวันนี้รับไอติมไหมจ๊ะไอติมลุ้นรับโชคด้วยนะในไม้ไอติมไม่ว่าจะเขียนอะไรหนูก็จะได้สิ่งนั้นเข้าใจแล้วค่ะซื้อค่ะเลือกเลยจ๊าวันนี้ต้องได้รับรางวัลใหญ่ได้แน่ <c oughs> อไอติมมาหนึ่งแท่งคราวนี้เธอจะต้องไม่พลาดเธอรีบกินไอติมอย่างรวดเร็วจนพบข้อความบนไม้พี่ชายอะไรกันน่ะมันเขียนว่าพี่ชายแปลว,ว่าอะไรอ่ะเราจะได้พี่ชายงั้นเหรอบ้าบอเราลูกคนเดียวนี่ มันรุ่งขึ้นนุ้ยลงมาชั้นล่างเจอพ่อของเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะที่เดิมนุ้ยชิ่งถามก่อนว่าอ้าพ่อไม่ไปทำงานหรอคะพอดีวันนี้มีเรื่องวุ่นนิดหน่อยนะเออนุ้ยมานีิมารู้จักกับพี่ชายของลูกซะะ นุย้ยมองไปตามมือพ่อที่ประตูมีเด็กหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งยืนอยู่นี่เป็นพี่ชายของลูกเป็นลูกของลุงก,กับป้าไงล่ะดีมีเรื่องนิดหน่อยเขาก็เลยจะมาอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะให้อยู่ห้องว่าง,างด้านหลังก็และกันนะสวัสดีสวัสดีค่ะแล้วเด็กหนุ่มพี่ชายคนใหม่ของนุย้ยก็ขอตัวเข้าห้องไปและเช่นเดิมคืนนั้น ไม่ออกมายืนรอรถไอติมหน้าบ้านระหว่างนั้นเธอก็คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไปพลาง กับประโยคเดิมๆว่าซื้อไอติมไม่จ๊าซื้อไอติมหลุ้นรับโชคด้วยนะในไม้ไอติมไม่ว่าจะเขียนอะไรหนูก็จะได้สิ่งนั้นค่ะยายวันนี้ทุ่มสุดตัวเลยแต่วันนี้มันเหลือแค่ไม้เดียวนะจ๊ะไม้นี้ราคาพิเศษหนึ่งบาทฮะทำไมมันแพงจังนะแบบนี้ก็ขาดทุนซซได้มาร้อยเดียวัน ใจซื้อไอติมแท่งนั้นมายังไงยังไงก็อยากจะลองวัดดวงดูว่าวันนี้จะเกิดอะไรขณะที่กำลังเอาไม้ไอติมเข้าปากนั้นก็มีมือมือหนึ่งมาจับแขนห้ามเธอเอาไว้นี่อย่านะพี่ชายคนใหม่ของเธอนั้น เขาเข้ามาห้ามเธอเอาไว้ไม่ให้กินไอติมแท่งนั้นถึงจะห้ามก็ไม่ทันแล้วละจ้าจ่ายเงินเรียบร้อยและถือว่าการขายได้แสเสิ้นถ้างั้นฉันจะกิบไม้นี่เอง hey, ทำไมทำแบบนี้เอเคไหมนะแต่ว่าไม่ทันซะแล้วเด็กหนุม่มเอาไอติมเข้าปากแล้วกัดคําใหญ่ทีเดียวหมดไม้เลย คนคันนึ้เสียหลักพุ่งมาตรงนี้ตรงที่นุ้ยและเด็กหนุ่มยืนอยู่รถคันนั้นเฉียดนุ้ยไปนิดเดียวเผื่อว่าจากการถูกชนยางบุดริดแต่เด็กหนุ่นนนมนั้นไม่รอดเขารับเคราะห์แทนนุ้ยไปอย่างเต็มเต็มเด็กหนุ่มโดนรถชนนอนสลบอยู่ตรงทางเท้านั่นเองอพี่เป็นอะไรหรือเปล่าี่คะี่คะที่มือของเด็กหนุ่มยังถือไม้ไอติมอยู่ นุ้ยหยิบขึ้นมาดูที่ไม้ไอติมนั้นเขียนว่าเงินห้าหมืนบาทนุ้ยตกตะลึงและงุนงงจนทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งพ่อของเธอและเพื่อนบ้านออกมาดูเหตุการณ์เด็กหนุ่มบาดเจ็บอาการหนักเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยมีนุ้ยตามไปเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิด สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนประกันภัยในเบื้องต้นเราจะมอบเงินสดไว้ให้ใช้จ่ายตามเงื่อนไขประกันก่อนนะครับนี่ครบห้าหมืนบาทพี่ชายของเธอที่แย่งไอติมไปกินนั้นได้เงินห้0 0 0ืนบาทตามที่ไม้ไอติมเขียนไว้จริงๆหลังจากนั้นอ,อยู่กันสองคนเด็กหนุ่มและนุย้ยจึงได้คุยกันเด็กหนุ่มเล่าให้เธอฟังว่า แต่ก่อนเขาก็เคยเจอ,อยายรถไอติมพิศวงนี่เหมือนกันเออเสียงรถไอติมอะไรมาขายเด็กป่านนี้นะเขาได้ซื้อไอติมและได้ของต่างๆหลายครั้งจนครั้งสุดท้ายเขาได้ไม้ไอติมที่เขียนว่าบ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่หหมโอ้โหได้บ้านหลังใหม่เลยเหรอเนี่ยโคตรเจ๋งเลยคราวนี้ แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะภายในวันนั้นเองอย,อยูู่บ้านของเขาก็ถูกไฟไหม้ขึ้นมาเฮ้ย hey, อะไรเนี่ยโาะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ก็ทำเอาเขาและครอบครัวไม่มีพี่ยูลุงและป้าจึงต้องนำเขามาฝากไว้ที่บ้านนุย้ยเพราะว่ายังใกล้กับโรงเรียนของเขานั่นเอง และบ้านนุ้ยก็กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของเขาซึ่งก็ไม่คุ้มเลยกับการที่บ้านเก่าของเขาโดนไฟไหมเพราะจริงๆแล้วไอ้ติงพิศวงนั้นไม่เคยให้อะไรกับใครจริงๆเลยทุกสิ่งต้องแลกเปลี่ยนกับของที่มีอยู่แล้ว จากนั้นมาเด็กหนุ่มและนุ้ยก็อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันตอนนี้นุ้ยเปลี่ยนไปเธอกลับมาตั้งใจเรียนและไปโรงเรียนทุกวันแล้วทุกเช้าเธอจะออกจากบ้านพร้อมกับพี่ชายและแยกกันไปโรงเรียนของตัวเองแต่กลางคืนยามดึก<ม>เธอก็จะได้ยินเสียงรถไอติมมาอยู่เสมอแต่คราวนี้นุ้ยไม่ลงไปดูแล้ว ปล่อยให้ยายประหลาดคนนั้นหาผู้โชคร้ายรายอื่นต่อไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องสปูกกี้ทีวี